ขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระผู้มีพรรษาการแก่กว่ากระผมทุกๆรูป สวัสดีเพื่อนสหธรรมิกแล้วก็ขอเจริญพร สามเณรอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีบุญทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นรายการพิเศษซึ่งจัดขึ้นเป็นวันแรกในสัปดาห์วิสาขบูชานี้ ก็ รู้สึกว่าวันนี้ก็มีสาธุชนมากันพอสมควรเยอะพอสมควรแต่อย่างไรก็ตามนะก็อย่าลืมสัพพะทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมทานชนะการให้ทั้งปวงก็อย่าได้ลืมนะฮะวันนี้ก็หลวงพี่มาช่วยวอร์มเครื่องนะฮะว่า ตลอดทั้งสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้เราได้บุญมากที่สุดไปจนกระทั่งถึงวันที่15วันวิสาขบูชาเพราะฉะนั้นการให้ธรรมทานชนะการให้ทั้งปวงตอนนี้เราทำได้ยังไงก็คือช่วยกันกดลิงก์แล้วก็แชร์ไปยังห้องไลน์ต่างๆนะฮะ Facebook ของเราหรือว่าในภาคส่วนต่างๆในแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มทุกๆท่านทุกๆคนเลยก็ขอเจริญพรญาติโยมจากยุโรปทุกๆท่านนะที่ส่งข้อความพิมพ์เข้ามาในนี้ถ้าหากว่าท่านใดได้รับฟังเสียงชัดเจนฝากช่วยกดหมายเลขสำคัญที่สุดเลยนะหมายเลข111นะฮะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันวิสาขบูชาใครเคยเห็นรูปปั้น เจ้าชายสิทธัตถะองค์น้อยที่มาบังเกิดเนี่ยก็จะเอาเลขหนึ่ง สัญลักษณ์เลขหนึ่งจะทำให้หลวงพี่แล้วก็ทีมงานรู้ว่าตอนนี้ทั่วโลกกำลังได้ฟังเสียงที่ชัดเจนอยู่แต่ที่กำลังอยู่ณขณะนี้ฝนกำลังตกอย่างหนักอยู่รอบๆบริเวณแล้วนะฮะก็ ยังเป็นห่วงอยู่ว่าเดี๋ยวคลื่นหรือว่า Wi-Fi ต่างๆนานาจะชัวร์หรือเปล่าแต่ขอทดสอบนิดหนึ่ง ทีนี้หลวงพี่นะฮะชื่อพระมหามิญช์ พุทธิวฑฺโฒ นะก็ตอนนี้ก็ประจำอยู่ที่ AEC นะครับก็อยู่กอง AEC ก็อยู่ในเขตลุ่มประเทศ ลุ่มแม่น้ำโขงนะฮะ เพื่อช่วยในการดูแลประสานงานในการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างคณะสงฆ์แล้วก็คณะญาติโยมพุทธศาสนิกชนชาวพุทธที่อยู่ในประเทศเมียนมาก็ตามประเทศสปป.ลาวก็ตามประเทศเวียดนามซึ่งเรากำลังส่งทีมงานแล้วก็คณะพระภิกษุสงฆ์ไปร่วมพิธีวิสาขบูชาเมื่อ 3-4 วันที่แล้วนะเมื่อวานก็มีการจัดงานกันตลอดทั้งวันเลย แล้วก็ ประเทศกัมพูชาด้วยนะก็ฝากถึงยังพี่น้อง รอบๆนะฮะภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดที่ฟังภาษาไทยได้ณขณะนี้ ก็สำหรับวันนี้หัวข้อที่หลวงพี่ได้รับก็คือนึกถึงพระพุทธเจ้า นะฮะก็ในเพจที่หลวงพี่ดูแลรับผิดชอบอยู่ตอนนี้เราได้ทำแคมเปญอันหนึ่งก็คือ เป็นช่วง1เดือน31วันนึกถึงพระพุทธเจ้าทุกวันนะฮะ นึกถึงพระพุทธเจ้าทุกวันในแต่ละวันแต่ละวันก็จะมีการส่งข้อความกันมาว่าวันนี้ได้นึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วโดยพิมพ์คำว่านึกถึงพระพุทธเจ้าเข้ามาในคอมเมนต์ สำหรับท่านใดที่อยู่นะฮะตอนนี้ลองพิมพ์คำว่านึกถึงพระพุทธเจ้าเดี๋ยวพี่จะลองดูนะ นึกถึงพระพุทธเจ้าเพื่อ เป็นการตอกย้ำตัวเราเองผ่านการพิมพ์การเขียนการบันทึกแล้วก็การแชร์ถ้าหากใครอยู่แพลตฟอร์มไหนก็ตามนะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ลองพิมพ์คำว่านึกถึงพระพุทธเจ้านะ เพื่อเฉลิมฉลองสัปดาห์ แห่งการประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานตอนนี้ทั่วโลกเขารู้นะว่า เนี่ยนะวันที่15วิสาขบูชาเป็น birthday ของพระพุทธเจ้าใช่ไหมของพุทธาใช่ไหมอะไรเงี้ยฝรั่งเขารู้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นวันที่สำคัญก็เหมือนกับวันคริสต์มาสทุกคนก็รู้ว่าเป็นวันประสูติของพระเยซูเช่นเดียวกันวิสาขบูชาก็เป็นวันหยุดสากลนะเป็นวันที่ทุกคนในโลกก็จะต้องรู้ว่าวันนี้มีความสำคัญอย่างไรในพระพุทธศาสนา ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่พิมพ์คำว่านึกถึงพระพุทธเจ้าเข้ามานะฮะทีนี้หลวงพี่ก็มีเรื่องราวว่าโอ้โหอานิสงส์ของการระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ย ภาษาบาลีเขาเรียกว่าเจริญพุทธานุสติ ไหนใครเจริญพุทธานุสติก็คือการระลึกนึกถึง คุณของพระพุทธเจ้า ทีนี้ เอ๊ะแล้วเราจะระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าแบบไหน จะระลึกแบบนึกถึงเป็นรูปองค์พระพุทธรูปหรือว่านึกถึงพระคุณของท่านที่ประกอบไปด้วยพระ บริสุทธิ์ที่คุณพระปัญญาธิคุณและก็พระมหากรุณาธิคุณ มีเรื่องราวอานิสงส์ของการระลึกถึงพระพุทธเจ้าก็คือ พระอรหันต์ที่ชื่อว่าสุภูติ สุภูติพระมหาเถระรูปนี้พระอรหันต์รูปนี้ ท่านระลึกชาติไปแล้วท่านพบว่า ชาติก่อนๆนั้นท่านเจริญพุทธานุสติมา แล้วมีอยู่ชาติหนึ่งที่ท่านปลื้มที่สุดจนกระทั่งระลึกชาติไปแล้วเห็นความปลื้มอันนี้แหละ เป็นความปลื้มแรกที่ท่าน เกิดกำลังใจมหาศาลแล้วก็อธิษฐานจิต ขอไปเกิดเป็นพระอรหันต์ผู้เป็นเอตทัคคะทางด้านเป็นเนื้อนาบุญ นะเป็นเนื้อนาบุญ แล้วก็เข้านิโรธสมาบัติ คือท่านจะมีอัธยาศัยชอบเข้านิโรธสมาบัติและเวลาเดินไปบิณฑบาตพอลืมตาปุ๊บก็จะแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งญาติโยมทั้งเหล่าเทวดาอะไรต่างๆนานาที่มาทำบุญกับท่านเนี่ยจะได้รับการดูแลแล้วก็แผ่เมตตาเป็นพิเศษพอท่านหลับตาก็คือการเข้ากลางเข้านิโรธสมาบัติอย่างเดียว มีอยู่ชาติหนึ่งท่านไปเกิดเป็นดาบสฤาษีมีลูกศิษย์เนี่ย 44,000 คน อยู่ในป่า พระปทุมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าไปปรากฏ คืออยากจะให้บุญน่ะท่านรู้ว่าองค์นี้แหละดาบสองค์นี้นี่แหละบรรดาลูกศิษย์ทั้งหมดจะบรรลุเป็นพระอรหันต์จะเหลือแค่ดาบสองค์เดียว ที่ยังไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์แต่จะไปเป็นพระอรหันต์ผู้เป็นเอตทัคคะ ในสมัยของพระสมณะโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเป็นยังไงล่ะ พระปทุมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าไปปรากฏปุ๊บ ท่านก็ปลื้ม โอ้ลักษณะมหาบุรุษ เข้าไปปลื้มไปทำการปฏิสันถาน สักพักหนึ่งปรากฏว่ามีพระอรหันต์อีกแสนรูปมา พรึบมาทำท่าว่าจะเข้ามาที่อาสมของท่าน บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลาย 44,000 กว่าดาบสทั้งหลายเหล่านั้นก็รีบนะฮะปาฏิหาริย์เนื่องจากว่าก็ได้ฌานสมาบัติระดับฤาษีดาบส ก็ห่อไปเอาดอกมงดอกไม้มาปูลาดเป็นอาสนะหมดเลยเพื่อที่จะเตรียมการต้อนรับพระอรหันต์ทั้ง 100,000 รูป พร้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความปลื้มของท่าน ขณะนั้นก็กั้นฉัตรด้วยดอกไม้เนี่ยเป็นร่มปกป้องพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระอรหันต์ทั้งหมด หลับตาพรึบทีเดียวพร้อมกันและเข้าฌานสมาบัติเข้านิโรธสมาบัติตลอด7วัน ดาบสฤาษีคนนั้นเนี่ยยืนถือร่ม ที่ทำจากดอกไม้กั้นร่มกั้นแสงแดดกั้นลมกั้นฝน ให้กับพระพุทธเจ้าอยู่ตลอด7วันด้วยความปิติใจด้วยกำลังสมาธิของตัวเองด้วยถ้าคนธรรมดาคงยืนไม่ไหวตลอด7วันท่านก็ใช้ปาฏิหาริย์ที่ท่านมีสมาธิในระดับของฤาษี คุมสมาธิกำหนดจิตเอาไว้ว่ายืนอยู่ได้ตลอดด้วยปิติตลอดทั้ง7วัน และในระหว่างนั้นก็เพ่งมองดูพระพุทธรูปพระลักษณะของพระพุทธเจ้าด้วยความปลื้มปิติเจริญพุทธานุสติตลอด7วัน โอ้โห พอเสร็จปุ๊บ วันนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรารภพระภิกษุยกขึ้นเป็นเอตทัคคะรูปหนึ่งก็คือในนั้นแหละ ว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติสำคัญ2ประการก็คือเข้านิโรธสมาบัติเป็นประจำแล้วก็เป็นเนื้อนาบุญเป็นทักขิไณยบุคคล ดาบสได้ฟังก็ปลื้มบอกว่าอยากจะเป็นแบบองค์นี้ให้ได้ บรรดาเหล่าลูกศิษย์คนอื่นๆทั้ง 44,000 บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์หมดเลยพระพุทธเจ้าประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาบวชหมดยกเว้นอาจารย์คนเดียวที่เป็นผู้กั้นร่ม เพราะมีความปรารถนาใหญ่กว่านั้นก็คืออยากจะเป็นต้นบุญต้นแบบ เป็นพระอรหันต์ต้นบุญต้นแบบเอตทัคคะในยุคต่อไปในสมัยพระสัมมาโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า พอท่านอธิษฐานจิตเสร็จปุ๊บพระพุทธเจ้าก็พยากรณ์ว่าได้เป็นแน่นอน จะได้บังเกิดมาเป็นพระอรหันต์พระนามว่าสุภูติอย่างนี้เป็นต้น นี่คืออานิสงส์ของท่านดาบสที่ท่านนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอด7วัน ทีนี้เรามาดูว่าเวลาเราจะนึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ย เขานึกถึงกันแบบไหน อันนี้ต้องเขาเรียกว่า ก็ต้องกล่าวว่าทุกท่านโชคดีมาก ที่ได้มาเจอวิชาธรรมกายมาเจอพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ ได้มาฟังคำสอนของหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์ หลวงพ่อทัตตชีโวครูบาอาจารย์ของเราที่ท่านได้พร่ำสอนว่า เมื่อนะฮะการบ้านทั้ง10ข้อเราก็คงจะได้นึกออกว่า ในระหว่างไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามให้นึกว่าเราเป็นพระพระเป็นเราเราอยู่ในองค์พระองค์พระอยู่ในตัวเรา เนี่ยการบ้านข้อนี้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านแนะนำที่พวกเรารู้ว่าการนึกถึงองค์พระภายใน ก็จะทำให้จิตใจของเรานั้นสงบแล้วก็โน้มน้อมไปสู่ศูนย์กลางกายแล้วก็จะได้มีโอกาสได้เข้าถึงธรรมะภายในได้อย่างรวดเร็ว เราลองมาดูนะว่าการเจริญพุทธานุสติเนี่ยที่ปรากฏในพระไตรปิฎก เขาว่ากันยังไงบ้างแต่ก่อนที่จะไปดูว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เรื่องที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสเลยนะท่านบอกว่า การเจริญพุทธานุสติเนี่ย เป็นการภาวนาอันสูงสุด เนี่ย ภาเวหิพุทธานุสติ ภาวนังอนุตตรังนะภาวนานังอนุตตรัง อันนี้มาจากพระไตรปิฎกล้วนๆเลยนะว่าการที่เจริญพุทธานุสติเนี่ยเป็นยอดคือเป็น อนุตตรังสูงสุดของบรรดาภาวนาทั้งหลาย แต่ไม่ธรรมดานะเพราะเนี่ยไม่ธรรมดาเรามาดูว่าการระลึกนึกถึงพุทธานุสติเนี่ยเขานึกกันยังไง เขานึกกันยังไงก็อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปดูพระสูตรในพระไตรปิฎกเราจะอ้างอย่างอื่นไม่ได้ แต่ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของพวกเราทุกคนที่มาเจอครูบาอาจารย์ได้มารู้จักวิชาธรรมกาย ซึ่งมันก็ตรงเป๊ะเลยนะเดี๋ยวจะเอาให้ดู อันนี้ได้เอามาจากพระสูตรที่เป็นเรื่องราวของ พระปิงคียะ นะพระปิงคียะเนี่ยเป็นพระอรหันต์ ท่านอายุมากแล้วนะเป็นลูกศิษย์ของพราหมณ์ภาวรีที่ส่งมาทั้งหมด16ท่าน แล้วพระปิงคียะก็ทำหน้าที่ เอาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไปประกาศกับอาจารย์ภาวรีเป็นพราหมณ์ อาจารย์ภาวรีเนี่ยเป็นพราหมณ์เป็นปุโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล เป็นมาได้สักระยะหนึ่งพออายุมากเข้าก็เลยประกาศขอเกษียณอายุ early retire ไปก่อน แล้วก็ไปบวชเป็นพราหมณ์ พอไปบวชเป็นพราหมณ์ปุ๊บ ท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาสอนธรรมะ พอสอนไปสอนมาปุ๊บพอรู้ข่าวว่ามีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นคือพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ก็เลยส่งลูกศิษย์ไปทั้งหมด16องค์แรกชื่อพระอชิตะนะ แล้วองค์สุดท้ายเนี่ยแต่ละคนก็อายุมากแล้วนะองค์สุดท้ายเนี่ยชื่อว่าพระปิงคียะ พระปิงคียะเนี่ยพอไปเรียนกับพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โหท่านบอกว่าแก่แล้ว ถามคำถามหน่อยทำยังไงจะให้หลุดพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายได้ ในชาตินี้เลย พระพุทธเจ้าก็สอนแนะนำไปตอบปัญหาท่านไป และท่านก็สามารถบรรลุเป็นพระอนาคามี บรรลุธรรมเลยนะเป็นพระอนาคามีแต่ยังไม่บรรลุอรหันต์ นะยังไม่บรรลุอรหันต์ทีนี้ในวันที่ท่านบรรลุอรหันต์เนี่ย คือวันที่ท่านไปสอนอาจารย์ตัวเองย้อนกลับไปสอนตัวเองตอนนั้นบวชเป็นพระละ ย้อนกลับไปสอนอาจารย์ตัวเองไปบอกอาจารย์ตัวเองว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ไม่ธรรมดา แล้วเวลาอยู่กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ปฏิบัติแบบนี้ก็คือ แม้ครู่หนึ่งนะฮะแม้ครู่หนึ่งบอกว่าท่านพราหมณ์ท่านพราหมณ์คือนี้ก็คือพูดกับอาจารย์ตัวเอง ว่าท่านพราหมณ์ อาตมาไม่ประมาททั้งกลางวันกลางคืนกลางวัน เห็นอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ผู้โคดมพระองค์นั้นด้วยใจนะฮะ เห็นพระพุทธเจ้าพระสมณโคดมนั้นด้วยใจเห็นด้วยใจนะ ใครนึกไม่ออกว่าเห็นด้วยใจยังไงไปฟังโอวาทของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ที่ท่านนำนั่งสมาธิว่าเห็นด้วยใจเห็นยังไงเห็นด้วยตาเห็นอย่างไรนะ เห็นอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าผู้โคดมพระองค์นั้นด้วยใจเหมือนเห็นด้วยจักษุนะฮะเห็นด้วยใจเหมือนกับเห็นด้วยตาเลยมองเห็นด้วยตาเนื้อเลยฉะนั้น อาตมานมัสการอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าผู้โคดมพระองค์นั้นตลอดราตรี อาตมาสำคัญความไม่อยู่ปราศจากพระพุทธเจ้าผู้โคดมพระองค์นั้น อันนี้คำศัพท์ภาษาไทยที่แปลมาจากภาษาบาลีเป็นภาษาเก่าอาจจะดูฟังแล้วอาจจะฟังยากสักนิดหน่อยแต่ว่า ท่านทุกท่านลองอ่านใจเย็นๆอ่านดู คือพระปิงคียะท่านบอกว่า ทุกคนเนี่ยนะ อาตมาในนมัสการก็คือน้อมรำลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระโคดมนั้นตลอดทั้งคืนเลย แล้วก็มีความสำคัญตั้งความสำคัญตั้งความตระหนักอยู่ในใจว่า จะอยู่กับพระพุทธเจ้าตลอดเวลา จะไม่ปราศจากพระองค์เลยนะ นั่นนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ธรรมดานะฮะ นี่ก็คือ นี่เป็นลักษณะอย่างนี้เพราะฉะนั้น อันที่สองประการที่สองนะฮะประการที่สองก็ ข้อที่สองเดี๋ยวนะฮะข้อที่สอง เนื้อความต่อไปก็คือด้วยความไม่ประมาทนั้นทั้งศรัทธาปิติมานะแล้วก็สติของอาตมาเนี่ย ย่อมน้อมไปในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าผู้โคดม พระพุทธเจ้าผู้โคดมผู้มีปัญญากว้างขวาง นะฮะก็คือหมายความว่า ด้วยความศรัทธาในพระพุทธองค์ด้วยความปิติด้วยความบากบั่นพยายามแล้วก็ด้วยความระลึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยสติอยู่ตลอดเวลา การเจริญพุทธานุสติแบบนี้เนี่ยทำให้ระลึกถึงคำสอนของท่านไปด้วยในตัว ก็คือธรรมานุสติบังเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ พระพุทธเจ้าผู้โคดมผู้มีปัญญากว้างขวางประทับอยู่ณทิศาภาคใดก็คือประทับอยู่ทิศใดก็ตาม ร่างกายของอาตมาผู้แก่แล้วและมีกำลังเรี่ยวแรงน้อยนั่นเองนะ แก่แล้วก็คือท่านกำลังพูดถึงว่า ไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะอยู่ทิศใด ด้วยความที่ว่าท่านเป็นคนแก่นะ จะเดินเหินไปหาพระพุทธเจ้าไปกราบพระพุทธเจ้าก็จะลำบาก นะฮะ ก็เป็นอย่างนี้ก็คือจะไปเดินหาพระพุทธเจ้าเนี่ยจะไปกราบพระพุทธเจ้าเนี่ยจะลำบาก ท่านพราหมณ์อาตมาไปสู่พระพุทธเจ้าด้วยการไปแห่งความดำริเป็นนิจแปลว่าอะไร คือเวลาจะไปหาพระพุทธเจ้าเนี่ยนึกไป ใช้ความคิดเนี่ยนึกไปหาพระพุทธองค์เพื่อไปกราบนมัสการพระองค์อยู่เป็นนิจก็คือตลอดต่อเนื่อง ตลอดเลย เพราะว่าใจของอาตมานั้นประกอบแล้วด้วยพระพุทธเจ้านั้นคือมีใจที่มีแต่องค์พระพุทธลักษณะมหาบุรุษ32ประการนี่แหละ อาตมานั้นนอนอยู่บนเปลือกตมคือแต่เดิมเนี่ยท่านบอกว่าท่านตัวท่านน่ะอยู่บนเปลือกตมก็คือกามทั้งหลายดิ้นรนอยู่เพราะตัณหา ลอยจากเกาะหนึ่งไปสู่เกาะหนึ่งได้ แต่เมื่อก่อนเนี่ยยังอยู่ในจมอยู่ในกิเลสแต่ตอนนี้เนี่ยลอยจากเกาะหนึ่งไปสู่ที่พึ่งอีกที่หนึ่ง ครั้งนั้นอาตมาได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ ทรงข้ามโอคะได้แล้วไม่มีอาสวะ ก็คือ นั่นแหละได้เห็นพระพุทธเจ้าก็ได้บรรลุธรรม นี่ถ้าใครรู้สึกว่าการที่เรานั้นเนี่ย ระลึกถึงพระพุทธเจ้าตลอดเวลา แล้วก็ระลึกนึกถึงท่านนะเอาใจของเรานั้นหยั่งลงไปถึงท่านเหมือนกับเราได้ไปเฝ้าพระองค์ด้วยตาได้มองพระองค์ด้วยตา อย่างนี้ก็จะทำให้ใจของเรานั้นสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสแล้วก็จะได้ เข้าถึงพระนิพพาน ซึ่งอยู่ภายในตัวของเรานั่นเอง นะฮะเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็มาเล่าให้ทุกท่านฟังดึงเอามาจาก2เรื่องพระไตรปิฎกก็คือพระสูตรที่ เกี่ยวกับเรื่องของประวัติของท่านพระสุภูติซึ่งท่านเจริญพุทธานุสติ มานับภพนับชาติไม่ถ้วนแต่ว่าชาติที่ท่านปลื้มที่สุดก็คือที่ได้เจอกับพระปทุมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้เป็นดาบสแล้วก็ได้กั้นฉัตรดอกไม้ตลอด7วัน นี่ถ้าเป็นคนธรรมดาจะยืนตลอด7วันคงไม่ไหวแต่ว่า ด้วยความที่ว่าท่านเป็นดาบสแล้วก็ได้เข้าถึงองค์ฌานนะฮะเข้าถึงสมาธิในระดับที่เป็นดาบส ก็สามารถดำรงสภาวะกายอยู่ได้ แต่พอเห็นพุทธลักษณะพุทธเจ้าไปตลอด7วันเนี่ยเหมือนกับเรานั่งกั้นร่มให้กับองค์พระเนี่ยตลอด7วันแล้วก็มองแต่องค์พระตลอดนี่แหละคือการเจริญพุทธานุสติเพราะฉะนั้นการเจริญพุทธานุสติเนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ยแบบที่สำคัญสำคัญก็คือจะต้องทำอย่างพระปิงคียะนี่แหละก็คือ ดูพระพุทธเจ้าด้วยใจนะเหมือนเห็นด้วยตา คือการนึกถึงองค์พุทธลักษณะ ถ้าอย่างเราก็คือนึกถึงองค์พระภายในด้วยใจอยู่เรื่อยๆนะฮะแล้วก็ตลอดเวลาดูอย่างพระปิงคียะมาท่านนะท่านนึกตลอดทั้งวันทั้งคืนแล้วก็เวลาจะไปกราบพุทธเจ้า เนื่องจากว่าท่านมาบวชตอนแก่อายุมากแล้วนะร่างกายก็เรี่ยวแรงไม่ค่อยมีแต่อยากจะไปกราบพระพุทธเจ้าพอรู้ว่าพระพุทธเจ้าอยู่ทางทิศไหนที่ไหนเนี่ยก็น้อมจิตไป นะน้อมจิตไปกราบพระพุทธเจ้าเหมือนกับพวกเราทุกท่านเมื่อสักครู่นี้แม้จะอยู่ทั่วโลกแต่ก็เอาใจน้อมมาถึงพระมหาธรรมกายเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ไปพร้อมๆกันแล้วก็การที่เรานึกบูชา พระมหาธรรมกายเจดีย์ไปพร้อมๆกัน มันก็จะเกิดอานุภาพยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ นะฮะเกิดอานุภาพที่จะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกอ่ะ มันเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็ จะมีพัฒนาการที่ เหนือความคาดหมายนะถ้าทุกคนในโลกนี้ มีจิตที่นึกเรื่องเดียวคือนึกถึงพระพุทธเจ้าคิดดูว่าสิ่งมหัศจรรย์เนี่ยน่าจะบังเกิดขึ้นนี่ขนาดพระปิงคียะรูปเดียวท่านนึกถึงพระพุทธเจ้าแค่พระองค์เดียวนะ อานุภาพยังทำให้ท่านหมดกิเลส ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นการระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าการเห็นพระเนี่ยเหมือนกับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต แล้วก็ที่ท่านกล่าวในอคัญญสูตรเราตถาคตคือธรรมกายธรรมกายโยอหังอิติปิเห็นไหม ไม่ได้มันเชื่อมต่อกันหมดเลยนะในพระไตรปิฎกเนี่ย การเห็นพระในตัว ก็เหมือนกับเราเห็นธรรมะภายใน แล้วการเห็นธรรมะภายในก็คือการเห็นธรรมกายนั่นเอง นะฮะคำมันจะเป็นไวยพจน์หรือว่าเป็นซิโนนีมเป็นคำที่ เป็นคำพ้องความหมาย ก็จะสอดคล้องกันไปหมด นะเพราะฉะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะไม่มีคำว่า ขัดแย้งกัน มันจะเป็นไปในทางแนวเดียวกันหมดกลมกลืนไปในหนึ่งอันเดียวเราบรรลุตรงนี้เราก็เห็นอันนี้เห็นอันนั้นต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจึงเป็นโชคดีของเราทุกท่าน ที่ได้มาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ แล้วก็มารู้จักพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายที่ทำให้เราได้รู้ซึ้งว่าจริงๆแล้ววิชาธรรมกายก็ไม่ใช่อะไรแต่เป็นวิชาของพระพุทธเจ้านั่นเอง เพราะว่าธรรมกายนั้นหมายถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสแล้วอหังธรรมกายโยอหังอิติปิ ธรรมกายก็คือชื่อของตถาคตนั่นแหละ อย่างนี้เพราะฉะนั้นผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นก็เห็นเรา เพราะฉะนั้นเห็นเราก็คือเห็นอะไรเห็นธรรมกายเพราะฉะนั้นผู้ใดเห็นธรรมก็คือเห็นธรรมกายนั่นเองนะแล้วก็ทำแบบพระปิงคียะนี่เข้าไป เห็นพระพุทธเจ้าด้วยใจประหนึ่งเห็นด้วยดวงตา ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนโอ้โหนี่คำคำนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะเพราะนั้นทุกท่านก็อย่าได้ลืมอย่าได้ลืมอย่าได้ขอให้ทุกท่านได้ช่วยกันจดจำเอาไว้นะขอให้อยากให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ ท่านพราหมณ์อาตมาไม่ประมาททั้งกลางวันกลางคืนเห็นอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าผู้โคดมพระองค์นั้นด้วยใจ เหมือนเห็นด้วยจักษุฉะนั้น อาตมานมัสการอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าผู้โคดมพระองค์นั้นตลอดราตรี เนี่ยประโยคนี้สุดยอดสำคัญมากๆที่ว่าการที่เราได้เห็นพระพุทธเจ้าด้วยใจ แล้วก็ไปนมัสการตลอดราตรีนี่คือคำกล่าวของพระปิงคียะ แม้จะไม่ใช่พุทธพจน์ตรงๆก็ตาม แต่เป็นคำกล่าวของพระอรหันต์ซึ่งท่านบรรลุธรรมแล้ว ได้เป็นประจักษ์พยานเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เอาความรู้ตรงนี้มามอบให้กับพวกเรามาแนะนำให้กับพวกเรา เพราะฉะนั้น ในช่วง7วันก่อนที่จะถึงวันวิสาขบูชาวันที่15พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะก็อยากจะให้ทุกท่านตรึกระลึกนึกถึงองค์พระภายในนึกถึงพระธรรมกายนะฮะแล้วก็นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงกายลักษณะมหาบุรุษที่เราท่านทั้งหลายนั้นเคยเห็นกันมาก่อนนะอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นในรูปต่างๆตามสื่อหรือว่า ทุกเย็นเวลาประมาณ 5:30 นถึง 6 โมง เราก็จะมาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์แล้วก็ 6:30 นเป็นต้นไป เราก็จะได้เวียนประทักษิณทีนี้ถ้าจะทำยังไงล่ะเราเวียนได้เฉพาะ ถ้าจะต้องมาเวียนก็ต้องมาที่มหาธรรมกายเจดีย์แต่ช่วงนี้เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด ยังไม่สามารถที่จะมาได้อย่างเต็มที่ เราก็ส่งใจมาเหมือนพระปิงคียะที่ท่านกล่าวเอาไว้ว่าท่านแก่ชรามากแล้วพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนท่านก็น้อมนมัสการแล้วก็ไปพบด้วยใจ เราก็ทำอย่างนี้ไปก่อนใช้ซูมนี่แหละหรือว่า YouTube Facebook ตอนนี้มีทุกแพลตฟอร์มใน TikTok ก็ยังมีอีกนะเพราะฉะนั้นเราสามารถเข้าไปแล้วก็ใช้เวลาช่วงนี้แหละตั้งแต่ 5:30 เป็นต้นไปจนกระทั่งถึง 2 ทุ่มด้วยซ้ำไปเนี่ยช่วงเวลานี้เราก็เปิด แล้วก็ส่งใจมาที่พระมหาธรรมกายเจดีย์ แล้วพระมหาธรรมกายเจดีย์เนี่ยเรียกว่าเป็น เจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ คือนึกถึงท่านทีเดียวเนี่ย องค์เดียวเนี่ยก็เหมือนกับประหนึ่งว่าระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีเดียว1 ล้านพระองค์ กราบทีนึงก็เหมือนได้กราบล้านพระองค์เพราะนั้นเนี่ยถ้าใจของเราปลื้มปิตินะ แล้วก็ประหนึ่งว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ บุญกุศลเนี่ย ก็ได้เสมอกันไม่ต่างกันเลย ขอให้ใจถึงใจแล้วมาด้วยใจหรือจะมาด้วยกายก็แล้วแต่เนี่ย แต่ถ้าใจปลื้มปิติใจอยู่ในกลางใจอยู่ในบุญและน้อมมาสักการะด้วยความปลื้มปิติบุญไม่แตกต่างจากผู้ที่มา แล้วก็บุญเนี่ยประหนึ่งว่าได้กราบพระพุทธเจ้าพระองค์จริงๆด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น บางคนเนี่ยแม้มานะ แต่ถ้าใจเนี่ยฟุ้งซ่านคิดไปในเรื่องราวต่างๆใจไม่สงบไม่เป็นสมาธิ ก็ยังไม่สู้ผู้ที่มีใจสงบแล้วก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยความปลื้มปิติแล้วก็ส่งมาด้วยใจเพราะฉะนั้น พุทธศาสนิกชนพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านที่อยู่ทั่วโลกนะฮะไม่ว่าอยู่ประเทศใดก็ตาม ตอนนี้ถ้าท่านส่งใจมาที่พระมหาธรรมกายเจดีย์และเดี๋ยวเราจะส่งใจไปที่พระมหาธรรมกายเจดีย์นะจะมีตัวแทนในการเดินเวียนประทักษิณตลอดเลยเราก็ส่งใจมาอีกเราก็ได้บุญตลอดต่อเนื่อง แล้วก็สวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร นะฮะสวดธรรมจักรทุกวัน เพื่อระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเราสวดเป็นภาษาบาลีก็จริงอยู่ แต่ว่าเราได้เรียนแล้วเนี่ย ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแล้วก็สอนเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางสายกลาง อริยมรรคมีองค์8สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเป็นต้นจนกระทั่งถึงสัมมาสมาธิเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วก็นึกทบทวนธรรมะของพระองค์เวลาเราสวดสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาเราก็ระลึกถึงความหมายไป แล้วก็เตือนตัวเองว่าวันนี้เรามีสัมมาทิฏฐิหรือยังเรามีสัมมาวาจาหรือยังเรามีสัมมาอาชีวะหรือยังเรามีสัมมา อาชีโวเรามีสัมมาวายาโมเรามีความเพียรชอบหรือยังเรามีสัมมาสติหรือยังเรามีสัมมาสมาธิแล้วหรือยังถ้าหากเตือนตนได้อย่างนี้ทุกวันแล้วระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งระลึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยการมาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พร้อมกันมาเวียนประทักษิณส่งใจผ่านมา พร้อมกันแล้วก็สวดธรรมจักรพร้อมกันนึกถึงธรรมะไปด้วย เราก็จะได้บุญใหญ่นะฮะก็อย่างนี้โมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังในวันนี้อย่าลืมช่วยกันวันพรุ่งนี้นะฮะหลวงพี่พระครูอนุรักษ์นะฮะ ท่านก็จะมา แนะนำแล้วก็มาแชร์แบ่งปันธรรมะให้กับพวกเราอีกอย่าลืมวันพรุ่งนี้เวลาเดิม 6 นาฬิกาจนถึง 6 โมงครึ่งก่อนที่จะเวียนประทักษิณก็ขออนุโมทนาทุกท่านขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจคิดอะไรในสิ่งที่ดีให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาให้สามารถนึกถึงพระพุทธเจ้า ให้มีองค์พระอยู่ภายในให้ได้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายจงทุกประการเทอญ